ทำไมเลยอันนี้มันแตกใช่ไหม นี่หนูกินอะไรอ่ะแม่เอาช้อนใส่
เขย่ามีเสียง เหมือนอะไรหลุดข้างใน
ใช้จะซ่อมเลยเหรอ หนูจะกินแต่เส้นทุกวันไม่ได้นะ
แล้วก็ อมลงไป
เปิด YouTube แล้วก็ออกลำโพงได้ แต่ว่าสั่งสีเขียวได้สีแดงอีกป๊าดโถ ขายดี
ขึ้นเขาเพชรกูฏอีก800ก็จ่ายให้แม่ จ่ายหมดค่าเครื่องแม่ก็ไม่ได้ออก